รีโว่ไออาร์นะครับ อันนี้ใส่คลัช มายกคลัช ทองแดง16ก้อน หวีนิ่ม2ชั้น ลูกค้าโหดจัด อ่ะ ปิดฝา ถอยหลังเลย ดูนะครับ นิ่มไม่นิ่ม แต่ช่วงนี้ลูกค้าแบบโมหน่อยนะ มันจะ เป็น นี่ครับ มือกดได้นะครับ16ก้อนหวีนิ่ม2ชั้น ถอยเลย
ความเกรงใจไม่มีเลย
รับรีแมพนะครับ คลัชก็รับ ท่อไม่รับ นะครับ สั่นน้อยนะครับ หวีนิ่มสั่นน้อยนะครับ สั่นน้อยนะครับผม สนใจอย่าลืมทักแชทกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลัชทองแดงรีโว่